สวัสดีครับทุกคนครับ หลายๆคนเคยดูซีรีส์ของประเทศสหรัฐอเมริกาไหมครับ มันจะมีบทที่ อาจจะมีตัวเอกตัวร้ายเนี่ยมีพฤติกรรมติดยาแก้ปวดนะครับ ก็คือ เป็นอุบัติเหตุมีบาดแผลต้องกินยาแก้ปวดจนเสพติด ต้องบอกอันนี้สะท้อนจากชีวิตจริงของคนประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับวิกฤตยาแก้ปวด ซึ่งเป็นยาเสพติดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากเพจซ้อขอเล่านะครับ ผมก็เอามาเล่าขออนุญาตหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เริ่มต้นจากยาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่ายาออกซิโคโดนนะครับ ยาออกซิโคโดนเนี่ยเป็นยาสกัด จากยาที่มีต้นตำรับคือโอปิออยด์ก็คือโอปิออยด์เนี่ยเป็นยาจากฝิ่นสมัยก่อนนะครับที่เป็นการเสพติด ฤทธิ์หนึ่งของฝิ่นเนี่ยคือนอกจากเสพติดแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะบรรเทาอาการปวดได้ค่อนข้างมากมาย หลาย ๆ อย่างที่มีอุบัติเหตุ เป็นมะเร็ง เป็นอะไรเนี้ยสุดท้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เจ้าฝิ่นไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ในทางการแพทย์บ้านเราก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสารสกัดขึ้นเป็นมอร์ฟีน เป็นเพทิดีน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นยาฉีดนะเวลาเรามีอาการเจ็บป่วยรุนแรง กระดูกแขนขาหักอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยก็จะใช้พวกนี้ฉีดกันเป็นเรื่องปกติ แต่การใช้ชั่วคราวภายใต้การดูแลคุณหมอเนี่ยมันก็จะไม่ติด นะครับ แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ บริษัทผู้ผลิตยานะครับที่เป็นปัญหาคือประเด็นคือชื่อบริษัทเพอร์ดูนะครับผลิตยาออกซิโคโดนในชื่อของ oxycontin นะครับออกมาก็ต้องการให้คุณหมอนะครับสั่งให้คนไข้นะครับก็มาให้ข้อมูลกับคุณหมอว่าเป็นยาที่ดี ตอนแรกคุณหมอเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยาที่เป็นสารสกัดจากโอปิออยด์ต้องติดแน่นอนคุณหมอก็ปฏิเสธ เจ้าบริษัทเพอร์ดูนะครับก็ไปทำงานวิจัยหลอกๆขึ้นมานะครับ จ่ายเงินเพื่อให้ได้งานวิจัยมีตัวเลขข้อมูลออกมาว่าไม่ติด และได้ผลดีนะครับ คุณหมอจำนวนหนึ่งก็เชื่อนะครับ ก็เริ่มมีการสั่งให้กับคนไข้ นี้คนไข้ที่ได้รับยากลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกคนไข้ที่มีอุบัติเหตุ เจ็บป่วย จากการแขนขาหักรถชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องรักษาส่วนมากแล้วอ่ะจะมีอาการเจ็บประมาณ 2-3 เดือนกว่ากระดูกจะสมานนะครับ คุณหมอก็จะสั่งยาให้นะครับ ในระหว่างที่สั่งเนี่ย คนไข้ก็กินยาเม็ดที่บ้านนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วการแอดมิดในโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะครับ ก็เลยต้องเป็นยากินที่บ้าน ในการกินเนี่ยคนไข้ก็กินเองปรับขนาดเองนะครับ จนเริ่มมีอาการเสพติดนะครับ จากที่เคยกินแค่วันละมื้อละเม็ดนะครับ วันหนึ่ง3เวลาก็เพิ่มเป็นมื้อ2เม็ด3เม็ดจนบางคนเนี่ยกินถึงทุกชั่วโมงต้องกินยานะครับ พอครบการรักษาคุณหมอก็เริ่มหยุดยาแล้วนะครับ เพราะปกติคุณหมอก็จะให้ยาคนไข้ประมาณ 2-3 เดือน พอคุณหมอไม่สั่งยาต่อนะคนไข้ติดแล้วนะครับ ก็ต้องไปหาจากยาเถื่อนจะเป็นคลินิกเถื่อน หรือเป็นการซื้อจากคนขายยา ราคาท้องตลาดว่ากันว่านะครับเม็ดหนึ่งเนี่ยสูงถึงราคาเกือบ 1,000 บาท เนื่องจากว่ายาเริ่มมีราคาที่แพงขึ้นนะครับ บางคนก็หันเหไปการเรื่องของการใช้ยาเสพติดเลยก็คือเฮโรอีนซึ่งก็มีฤทธิ์แก้ปวดเหมือนกัน นะครับทั้งติด นะครับและอาการปวดจริงก็หายแล้วก็เลยเหลือแค่การติดทางจิตใจนะครับกลายเป็นคนไข้ติดยาโดยปริยายนะครับ เริ่มต้นนะครับจากคนที่ประสบอุบัติเหตุเจ็บจริงต้องการยาแก้ปวด คุณหมอถูกข้อมูลลวงจากบริษัทยาสั่ง จนคนไข้บริหารยาเองจนคนไข้ติด หมอเลิกสั่งคนไข้ต้องไปหายาเองก็จะเป็นวนเวียนวัฏจักรนะครับ จนสุดท้ายนะครับ ข้อมูลรั่วไหลออกมาก็เริ่มมีการฟ้องร้องกลับไปที่บริษัทยา สุดท้ายตอนนี้คือบริษัทเพอร์ดูเองต้องยื่นฟ้องตัวเองล้มละลายนะครับเนื่องจากว่ามีข้อหาคดีฟ้องร้องปริมาณมาก นอกจากเพอร์ดูแล้วนะครับยังมีบริษัทชื่อดังก็คือ Johnson & Johnson เนี่ยก็ถูกฟ้องร่วม 20,000 ล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าเป็นข้อมูลเรื่องของการปกปิดข้อมูลเหมือนกัน นะก็นี่คือเป็นวิกฤตของยานะครับ ทีนี้นิดนึงนะครับเล่าให้ฟังว่าเจ้ายาออกซิโคโดนนะครับนอกจากมีผลเรื่องของการแก้ปวดเสพติดแล้วนะครับยังถ้าใช้ปริมาณมากเนี่ยจะสามารถกดการหายใจนะครับมีรายงานเลยนะครับว่าคนใช้ออกซิโคโดนเสียชีวิตเนื่องจาก overdose ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเฉลี่ยตกวันละประมาณ 40 คนทั่วประเทศนะครับ ในช่วงปี 1999 ถึงปี 2014 เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากยาออกซิโคโดน overdose เนี่ยถึง 165,000 ราย นะครับอันนี้ก็เป็นวิกฤตยาที่ คงไม่เกิดจากบ้านเรานะครับเพราะบ้านเราเองก็ไม่ได้มียาชนิดนี้ออกจำหน่ายโดยง่ายส่วนมากจะเป็นยาแก้ปวด ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่นะครับ ก็ข้อมูลเกี่ยวกับวิกฤตยาแก้ปวดในประเทศสหรัฐอเมริกาแบบนี้นะครับถ้ามีประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับเรียนครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ